800 1.2K 400 800 แล้วก็ 400 เป็นเท่าไหร่ฮะ อูยังไม่จบนะ ยังไม่จบนะ บวกมาอีก 560 เชดออะไรเนี่ย ได้ free game อีกไม้หนึ่งเหรอครับ ได้ free game อีก 8 ไม้ครับท่านผู้ชม วู้ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็กลับมาอยู่กับ Mac Lossing อีกแล้วนะฮะนี่ก็คือช่องของ Mac Lossing นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะฮะวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะฮะมาดันกับเกมนี้ฮะที่เขาบอกว่าเป็นเกมใหม่นะแตกง่ายแตกดีนะ ของค่าย PG นะซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะแตกง่ายแตกดีเหมือนที่เขาบอกหรือเปล่านะ แต่รับรองได้ว่าวันนี้เทคนิคที่ผมนำมาให้ผู้ชมดูนะฮะรับรองว่ามีลุ้นกันแน่นอนนะฮะอ่ะมาอยู่หน้าเกมของ Slot PG นะฮะอยู่กับหน้าเกมของเว็บนี้ฮะ PG r i 999 นะฮะเว็บใหญ่มั่นคงนะฮะฝากถอนไวบริการไว 24 ชั่วโมงนะฮะไม่ได้เป็นเว็บผ่านเอเย่นนะฮะเป็นเว็บตรงนะฮะสามารถคลิกเข้าไปสมัครแล้วก็ฝากเงินได้เลยนะยิ่งตอนนี้นะฮะฝาก 1,000 บาทนะรับเพิ่ม 500 เครดิตเลยนะเป็น 1,500 เครดิตยังไงก็อย่าลืมนะฮะลิงก์อยู่ข้างล่างนะฮะอ่ะเกมนี้ฮะที่ผมจะมาเล่นนะฮะนั่นก็คือ coincat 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 ผมอ่านถูกหรือเปล่าเนี่ย ก็คือเงิน ของเจ้าแมว <laughs> จัดไปครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้เรามากับทุนหลักหมื่นนะบอกได้เลยว่านานๆจะเห็นแม็กลอสซิ่งนะฮะสละค่าแม็กตัวเองนะมาเล่นแบบนี้นะฮะ ดูฮะท่านผู้ชมนะ สำหรับเกมนี้ฮะมีทั้งหมดนะฮะ5ตารางนะ5คอลัมน์นะฮะแล้วก็มี50ลายนะฮะ ถามว่าบางคนบอกว่าเข้ายากมากพี่เกมนี้ก็เข้ายากสิมึงเล่นไม่ถูกลายนะดูก่อนนะครับว่าเทคนิคที่ผมเล่นเป็นยังไงนะฮะอันดับแรกนะครับ ให้เพื่อนๆนะฮะกดไปที่เบ็ดมูลค่า1 บาทนะฮะ แล้วก็หมุนไปเลยนะฮะฮิ ฮิวัยรุ่นสายดันเจอเพลงวัยรุ่นสายอินเดียหน่อย <laughs> ยังไงก็อย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe นะฮะกดกระดิ่งช่องนี้ไว้ให้แม็กด้วยนะฮะ ปุ๊ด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  ดูท่านผู้ชม เดี๋ยวต่อไปเราขยับ bet ไปที่400นะฮะเย็ดโด เย็ดโดกด auto ไปเลยนะฮะ ไปเลยเย็ดโด หูย เมื่อกี้นะถ้าเข้านะเย็ดโดบอกเลย ไปกันต่อครับ ไปกันต่อ โอ้ย เปลี่ยนเพลงเฉยนะไปกันต่อ ไปกันต่อ จังหวะนี้นะฮะเพื่อนๆเห็นลูกสีฟ้าไหมครับ สัญลักษณ์แมวอุ้มสีฟ้าโอ้ยไม้นี้ครับ 1,000 บาทท่านผู้ชม โอ้พระเจ้านี่เราเบ็ด400นะ ไปกันต่อ ขออนุญาตดื่มน้ำนะฮะอุ้ยติดฟรีเกมอุ้ยได้ฟรี8ไม้ครับท่านผู้ชมใน bet มูลค่า400มาบเข้าให้จังหวะนี้มาบเข้าให้อีกหนึ่งจังหวะยัดดอกไม่มามาแล้วครับจังหวะนี้ yes โอ้โห ดูฮะโบนัสเกมนะฮะท่านผู้ชม เจดอ เดี๋ยวยังไม่จบนะฮะเรามาลุ้นก่อนฮะนี่ฮะเขาจะเทลงมาแบบนี้นะอุ้ย 1.2K 800 1.2K 400 800 แล้วก็400เป็นเท่าไหร่ฮะอู้ยังไม่จบนะยังไม่จบนะบวกมาอีก560เชดออะไรเนี่ยได้ฟรีเกมอีกไม้หนึ่งเหรอครับ ได้ฟรีเกมอีก8ไม้ครับท่านผู้ชม วู้ สุดจริงฮะเกมนี้บอกเลยฮะเพื่อนๆลองไปตามนะสำหรับเดือนนี้นะเริ่มต้นเดือนใหม่นะเดือนกรกฎาคมนะยิ่งตอนนี้นะฮะหน้าเกมเขามีอุ้ยบวกมาอีกครับ 1,200 นะฮะ จะบอกว่าตอนนี้นะฮะเกม PG เขามีเทศกาลแดนบาหลีอยู่นะฮะนั่นก็คือเราจะได้ โบนัสเราจะได้โบนัสอุ้ยไม้นี้นะท่านผู้ชม 4,000 นะครับเจดอ บวกมาอีกครับโอ้โห 1,000 บาท โอ้เมื่อกี้ผมพูดไม่จบเลยนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดวายมาจังหวะนี้โอ้ย โอ้ยเอาว่ะโอ้ยดูฮะ16ไม้ท่านผู้ชม big win มาฮะเชดอ super win ฮะเชดอท่านผู้ชม นี่ฮะค่าล้อแม็กที่เราตามหาเชดอ โอ้โหนี่5 ทีเราก็สามารถเลิกได้เลยนะสำหรับเกมนี้นะฮะ coincat นะฮะใครไม่รู้จะเล่นเว็บไหนนะฮะเว็บที่ผมเล่นอยู่ก็ถือว่าเพิ่มโอกาสให้ตัวเองได้ดีมากเลยนะตั้งแต่ย้ายมาเล่นเว็บนี้รู้สึกว่าดวงดีมากกับเลข9นะ ยังไงก็ลองไปฝากดูลองไปเล่นดูนะฮะลิงก์สมัครอยู่ข้างล่างนะฮะย้ำอีกทีว่าลิงก์สมัครอยู่ข้างล่างสมัครง่ายๆแค่4ขั้นตอนนะยิ่งสมัครตอนนี้นะฮะแล้วก็ฝากเงินตอนนี้นะกดรับโปรโมชั่นนะฮะรับเครดิตฟรีเพิ่มเลยนะฮะ 50% นะฝาก 1,000 บาทรับเพิ่ม500 บาทเป็น 1,500 เครดิตยังไงถ้าสนใจก็ลิงก์อยู่ข้างล่างนะฮะเหมือนเดิมครับสำหรับคลิปนี้ผมวัยรุ่นสายดันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะโอ้โหวันนี้นะฮะไม่ถึง10 นาทีนะฮะเราบวกกันมาแบบถล่มทลายเลยนะ ฝากกันไว้ด้วยฮะสำหรับคลิปหน้านะอย่าลืมนะครับว่าเรามีนัดกันนะฮะทุกวันเวลาประมาณนี้แหละเดี๋ยวจะมาลงคลิปให้ดูนะฮะสำหรับวันนี้ผมแม็กลอสซิ่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดี